พ่อซื้อเกมมาให้พี่พลอยใส่ได้ ไว้
อืม เหรอ มองไม่เห็นแม่ เปิด อืมแต่ดูพี่พลอยหนูดูน้องกับพี่พลอย
จะไปกัดเขา อ่าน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  ของพี่เพชรอีกตัวหนึ่ง ของพี่เพชรใช่ไหม
ของหนู
เอาเพื่อนผม
ไม่รู้
ไปเพชรที่
วันจนถึง วัน
อะไร บอกแม่มีตังค์ไปมาไม่น่าทำไง มีเงินไปปั๊มฮาร์ดอยู่บ้าง มาหรือเปล่า ไม่ได้ยินถามแม่สิเพชร
นะ
มีเงินหรือเปล่า
มีเงินหรือเปล่า
ยายบอกอย่า ลงมาหน่อยเด้อไป เขาแวะหน่อยรีบก่อนไป ไปตัว
ใช่ บางแต่ว่าวันนี้เข้ามาในบ้านเลย ก็งงนะ สงสัย หืม เพราะว่า จอดอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งรถเยอะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ทำได้ยัง โอ้ ได้ มาแล้ว ตั้งแต่ยี่สิบห้าแล้วหนูไปก่อนนะ ต้องมารับสามสิบ
สามสิบ
เปลี่ยนเวลาคนมันน้อย
เวลา เบิ่งตาเฮาไข่ห่าน เอออะไรนี่อยู่ก็ได้คุยกันนะนี่หันมาทางนี้ ถึง ถึง จำ ไปบายบายยี่สิบหกแล้ว บายบาย เพชรมันไม่มัดผมเดี๋ยวครูก็ว่าหรอก จุ๊บหน่อยเร็ว หลักคือแต่งหน้าอยู่ทีเดียวก็มี พอก็หอมกันก็บ่ได้ก็จะหอมกันก็ได้อันนี้เอาใกล้กับพี่อย่าใกล้กับพี่
ว่า ไม่ได้ ครับ
จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย อ่ะ